สิ้นปีนี้หรือว่าช่วงปีใหม่นี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีแผนเที่ยวนะครับ หรือว่าคิดที่เที่ยวไม่ออกนะครับ คลิปนี้อาจจะมีคำตอบให้คุณได้ครับ เพราะเราจะพาทุกคนขึ้นเหนือไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงราย คลิปนี้อาจจะมีความยาวสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะรวมที่เที่ยวเชียงรายที่เราไปถ่ายกันมาทั้งหมดครับ ก่อนจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ มีแพรน้องภูกิจและน้องภูภูมิ จะพาทุกคนไปบริจาคของให้เด็กๆที่เชียงรายกันก่อนครับ
สวัสดีครับภูกิจครับ
อ่ะ
สวัสดีครับภูมิครับ
วันนี้เรามาที่สนามบิน
สนามบินดอนเมืองเราจะไปไหนกันครับ
ไปเชียงราย
เชียงอะไรนะ
ครับวันนี้
เราจะไปโรงเรียนบ้านห้วยเฮียครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปบริจาคของ
ไปบริจาคของเหรอ
ใช่ใช่
เอาอะไรมาบริจาคบ้างครับ
มีแจ็คเก็ต เสื้อกันหนาวนั่นแหละ แล้วผ้าห่ม
เออผ้าห่มอ่า
แล้วก็ข้าวกลางวัน
ข้าวกลางวัน อ๋อ ข้าวกลางวันแจกอะไรครับ
เค เอฟซี
เค เอฟซี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เอาเครื่องลงที่เชียงรายก็ได้ เพราะว่าวันนี้หมอกเยอะ ซื้อตั๋วมาเชียงราย แต่ว่ามาลงที่เชียงใหม่ <laughs> แล้วเราจะไปทันปะเนี่ย แผนเราวันนี้จะเป็นยังไงต่อไป ต้องตามไปดู
เนื่องจากสภาพอากาศที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายไม่เอื้อต่อการปฏิบัติการบิน เราจำเป็นต้องเลื่อนเวลาของเที่ยวบินนี้ออกไป ทั้งนี้ขอให้ผู้โดยสารทุกท่าน เมื่อสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับลงแล้ว ขอให้ท่านลงจากเครื่องไปบริเวณที่พักผู้โดยสารพร้อมกับสัมภาระทุกชิ้นของท่าน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นพร้อมให้บริการท่านอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราเราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว
เราเป็นคนเติมเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ก็คือน้ำมันเติมเสร็จแล้ว เรากำลังไปไปเชียงราย
ไปที่ไหนนะ กลับไปเชียงรายละ
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม <laughs> เออ ใครกิน เค เอฟ ซี ครั้งแรกบ้าง ใครครั้งแรกบ้าง ครั้งแรกเหรอ โอ้ ครั้งแรกเกือบหมดเลยเหรอ
มีน้องกี่คนครับ ฮะ
แค่คนเดียว
อ๋อมีน้องแค่อันเดียว
น้องมีอันเดียวน้อง
คนเดียวก็คือ
น้องมีคนเดียว
ก็คืออันนี้เก็บเก็บกลับให้น้องกิน
ใช่ไหนไหนแกะดูแกะดูนะแกะดูนะเก็บอะไรไว้ให้น้องโอ้
อันนี้เก็บไว้ให้น้องเหรอครับ
โอ
โหดูไม่
้
ไม่กินเลยอ่ะ
แล้วหนูอิ่มหรือยังอ่ะถึงเก็บไว้ให้น้องอิ่มหรือยังครับอ๋ออิ่มแล้วเหรอ
ไปให้น้องอ่ะ
เฮ้ บ๊ายบาย
หลังจากที่ลงเครื่องมาแล้วเนาะเราก็มาบริจาคสิ่งของต่างๆ พวกแบบเสื้อกันหนาวผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับโรงเรียนแม่สรวย ซึ่งเป็นที่ที่แบบช่วงเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศช่วงเขาก็จะเริ่มค่อยๆหนาวขึ้นเรื่อยๆเนาะเด็กๆที่นี่เขาก็บางครอบครัวเขาแบบขาดแคลนพวกผ้าห่มเสื้อกันหนาวนะเราก็เลยถือโอกาสมาบริจาคโรงเรียนบ้านห้วยเฮียนะคะ ก็ที่นี่เด็กๆน่ารักทุกคนเลย แล้วก็อ่าคือจากที่คุณครูที่โรงเรียนเล่าให้ฟังเนาะก็ budget พวกเรื่องค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบค่อนข้างน้อยนิดนึงเนาะก็ก็เลยถือโอกาสมาร่วมร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ซื้อพวกแบบ เค เอฟ ซี โดนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็เป็นอาหารที่แบบเด็กๆเขาเล่าให้ฟัง เด็กๆเขาบอกว่าแบบเขาไม่ได้ทานแบบมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ถือโอกาสได้มาร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับเด็กๆเหล่านี้เนาะ บางทีแบบความสุขเล็กๆน้อยๆมันก็มันก็อยู่ที่ตรงนี้เหมือนกัน เรื่องของการแบบรู้จักแบ่งปัน รู้จักการให้ มีโอกาสได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย เพื่อแบ่งปันน้ำใจให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเอ่อ สิ่งที่เป็นเล็กๆน้อยๆสำหรับเราบางทีมันก็การให้ที่ยิ่งใหญ่สำหรับอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
แล้วที่แรกที่เราพามานะครับก็คือวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับจะตั้งอยู่บนดอยม่อนแสงแก้วนะครับบ้านป่าตึงตำบลเจดีย์หลวงอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับขนาดพื้นที่ประมาณนะครับยี่สิบเก้าไร่เศษนะครับบอกเลยว่าโหใหญ่โตมากๆนะครับเป็นวัดที่มีความโดดเด่นนะครับและก็มีความสวยงามด้านสถาปัตยกรรมนะครับสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับแค่ซุ้มประตูทางเข้านะครับก็มีความใหญ่อลังการมากๆแล้วครับและที่สำคัญเลยครับที่นี่นะครับจะมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ดังมากๆนะครับก็คือครูบาอริยชาตินะครับจะเป็นที่นับถือมากๆนะครับของคนเชียงรายนะครับหรือว่าคนที่อยู่ภาคเหนือนะครับหลังจากที่เราเข้าวัดแล้วนะครับเราก็จะขึ้นเขานะครับไปที่พักกันต่อเลยครับ
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องกันเลยครับ อาขาดสอง
อาขาสอง
ไม่ต้องใช้กุญแจ
อ้าวเปิดได้เลยเหรอ
ไม่ได้ล็อก
อ้าว
โอเคคราวนี้ นี่จะเป็นเตียงของเรา
หนึ่งสอง เออ
แข็งปัก
ความนุ่มเตียงเต็มสิบให้เท่าไหร่
สี่
ทำไมอ่ะ
มันแข็งมาก
แข็งตรงไหน
เฮียให้แหละความนุ่มของเตียง
ให้ประมาณแปด
อันนี้คือมุมอะไรมุมนั่งเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง
ห้องน้ำใหญ่
อ่า
นี่เลย
นี่เลย นี่ก็เป็นที่อาบน้ำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
และนี่คืออะไรเดี๋ยวรีวิวหน่อยนิดนึง
อันนี้ก็คืออาบอาบน้ำ
อาบน้ำที่มีเสื้อวางไว้อยู่แล้ว
แล้วก็ต่อไป จะมีสระว่ายน้ำ
อันนี้ไฮไลท์เลยใช่ไหม
อันนี้ไฮไลท์เลย อันนี้ก็คือสระว่ายน้ำ
โอ้ใหญ่เนี่ยแล้วคือสระว่ายน้ำเห็นเห็นวิวเลยเห็นวิวเขาเลยใช่ไหม
ภูเขา
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
แล้วก็มีนี่
อันอ่างอะไรอ่างอะไร
อ่างกับอ่างแช่แล้วก็มีตาข่าย
อ๋อ
ขนมทุกอย่างที่อยู่ในห้องเรา คือฟรีกินได้หมด
แล้วตู้เย็นมีอะไรบ้าง
ตู้เย็น มีโค้กพวกนั้น
อ๋อ และกระป๋อง
ของเราเองหรือเปล่า
ของเราเอง
เปิดยังไงอ่ะนี่
เฮ้ยนี่ไฟจริงปะเนี่ย
อันนี้ไฟปลอม
ทำไมไฟไม่ขยับเลยอ่ะ
เพราะว่าเป็นนี่นี่
เป็นรีโมท
จบการรีวิวเท่านี้ครับ
ก็ของที่พักที่นี่นะคะเขาจะมีห้อง หลายๆ type เลยสำหรับ type ที่เราพักเนี่ยมันเป็น type ที่ห้องขนาดใหญ่สุดแล้วก็มีสระว่ายน้ำ ตกราคาก็คือคืนละ หมื่นเจ็ดร้อย แล้วเขาก็จะมีบริการ afternoon tea แบบนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้อง type ที่แบบรองลงมาเล็กลงมาหน่อยก็จะมีราคาสตาร์ทตั้งแต่ สามพัน กว่า ก็จะไม่มีสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องมันก็จะไซส์เล็กกว่า afternoon tea ก็จะ เล็กลงมาหน่อยใครสนใจก็ลองเข้าไปชมที่เพจของเขาแต่ว่าอ้ออีกเรื่องนึงก็คือต้องเช็คให้ดีนิดนึงเพราะว่าที่นี่เหมือนจะมีเพจปลอมด้วยเพราะว่าที่แรกตอนที่ป้าจอง ทักเพจเขาไปแล้วปรากฏว่า เขาตอบช้าก็เลยโทรไปหาอีกทีหนึ่งปรากฏว่าก็เลยรู้ว่าเพจที่ทักไปทีแรกเป็นเพจปลอม เพจจริงต้องมีมีคน follow อ่ะประมาณ สี่หมื่น กว่าคน ยังไงก็ต้องระวังนิดนึง ใครที่แบบมาเป็นครอบครัวแล้วแบบเออมันนอนไม่พอไม่สะดวกสบายก็อาจจะต้องเพิ่มเตียงเสริมก็คือตกคนละ หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดสำหรับ breakfast เกิดว่าอยากให้เขามาบริการในห้องก็คือเสียเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท เตียงเสริมมันเป็นเตียงเสริมพร้อมอาหารเช้าด้วยราคา หนึ่งพัน บาท
ทำอะไรเอ้ยโรงแรมเขาน้ำไม่อยู่แล้ว ไปปิด เร็วๆ
น้ำคู่เลยแล้วมันเปียกไปหมดแล้วชุดอ่ะ
เฮียปิดก่อน โอ้โห
โอ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ย
เฮียปิด โอ้โห อะไรครับเนี่ย
เล่นสไลเดอร์ได้เลย
ยาวยาว
แค่นั้นบอ
เย็นไหมเย็นไหมโคตรเย็นเลย
เออบรรยากาศดีมากตื่นมาก็แบบ เอ๊ะเมื่อเช้ามีหมอกนิดๆ เราไม่ค่อยมีดวงกับพวกนี้นะ
<laughs>
ตั้งแต่แสงเหนือแล้ว
แสงเหนือไม่ไม่พอไปไปดำดูมันตะเลก็ไปเจอ
ไม่ไม่ต้องคาดหวัง เมื่อวานไปเจอครูบา เขาบอกว่าครูบาท่านนั้นคือแบบดังมากเลยนะ พี่เพิ่งรู้
อืม
<laughs> พี่ไม่รู้จัก ไม่ได้อยู่ในวงการ เขาบอกว่าแบบบางคนตั้งใจมาแบบ มาไม่รู้กี่รอบก็ไม่เคยเจอ
อืม
เราคือแบบจังหวะพอดีเลยนะ ถ้าไฟไม่ดีเลยเราอาจจะไปถึงเร็วไปใช่ป่ะ เราก็ไม่เจอ
ครับ
ถ้าเกิดว่าตอนที่ไปบริจาคผ้าห่มที่โรงเรียนอะถ้ามันไม่เสร็จไวอะเราไปถึงเราก็อาจจะไม่เจอดี
อืม
เออ คือจังหวะไปพอดีเลยอะเหมือนวางแผนไว้แต่ไม่ได้วางแผน
สงสัยถูกกับสายบุญ
<laughs> คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง แถวๆนี้ก็มีแบบคาเฟ่เยอะอย่างที่เรารู้กันเนาะ แล้วลองไปดูว่าเราจะไปแวะที่ไหนบ้างนะ
เป็นไงครับลาบอะค่ะ
มันก็เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มๆ มันจะออกแนวคล้ายๆคั่วกลิ้งมากกว่า
อ๋อคั่วกลิ้ง
ใช่
แต่แปลกดีใช่ไหมครับ
แปลกๆดี
หลังจากที่เราทานอาหารนะคะที่อาขาเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
ลีหูคอเฟ่ดูแชง
ดอย ทางแบบ อืม ต้องทำใจนิดนึงนะทำทำ
วันนี้มาทำพิซซ่า
ใช่เหรอแบบ homemade เหรอ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ
อืมอันนี้เขาบอกวิธีทำกาแฟ ใส่ยังไงอะชุดอะฟรีด้วยเนี่ย
เขาช่วยช่วยแต่งนะฮะ
เจอของฟรี
ให้น้องช่วยแต่ง นี่ กำลังแปลงโฉมอยู่ อ๋อ เฮ้ยแค่นี้ก็เหมือนเลยนะพี่คือหมวกเขาแบบ
หนักนะเนี่ย รับกาแฟอะไรดีคะ
ไม่มี นี่ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไป ทำพิซซ่า
แป๊บเดียวใหญ่กว่าเฮียแล้ว
โอ้โห ไม่ทำ
เดี๋ยวมาติดเดี๋ยววางกระเบื้องหลุดนะ
งี้เราจะรู้ได้ไงว่าไฟจะได้ตอนไหนอะครับ
เราดูเองอะค่ะเราดูเอาเอง
อ๋อดูเอาเอง
เอามือเข้าไปเอา
ประมาณ ไม่ใช่เอามือเข้าไป
คือถ้าเข้าไปไหม้ปุ๊บก็ได้เลย
ไม่เหลือค่ะ
ไม่เหลือไม่เหลือ
มือไปอังดูว่าเท่าไหร่
อ๋อคือฟืนใช้ต้นกาแฟทำไมต้องทำไมต้องเป็นต้นกาแฟครับอันนี้ถามนิดนึง
ต้นกาแฟมันติดไฟดีค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ของเรามันจะเป็นสวนกาแฟเราก็เลยนำไอ้ที่ต้นที่มันอายุเกินแล้วมันโตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นฟืน
อ๋อ
มีไหม
โอ้ดูชิ โอ้โหเป็นไง
ไม่ร้อนเลยเหรอ
หน้าฟินหน้าฟิน
เป็นไงเราทำเองรู้สึกอร่อยกว่าปกติไหม
อืม
อย่างนี้วันหนึ่งเรารับลูกค้ากี่คนสำหรับพิซซ่า
เราจะเริ่มรับตั้งแต่รอบเก้าโมงถึงสี่โมงอะค่ะ ชั่วโมงละหนึ่งรอบ
อ๋อ ก็คือจองมาแต่วันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ต่อวันรับต่อวันค่ะ
ถาดเท่าไหร่ครับ
ถาดแรก สามร้อยเก้าสิบถาดต่อไป สามร้อยห้าสิบ
อ๋อจะลดลงเรื่อยๆถ้าเขาจะจองนี่ต้องติดต่อทางไหนครับ
ใช่ค่ะ ก็ติดต่อทักมาในเพจได้เลยค่ะ เพจ leehu coffee farm ไร่กาแฟบนดอยช้าง
ลีหู อ๋อชื่อนี้เลย
ใช่ค่ะ ชื่อนี้เลย
ใน Facebook ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นมีที่พักด้วยด้านใน
ใช่ค่ะ มีที่พักด้วยจะมีเป็นห้องเล็กห้องไฟป่า
ห้องไฟป่า
แล้วก็ห้องคุณปู่
ก็คืออันนั้นก็คืออยู่ในป่าเลย
ใช่ค่ะ จะมีแบบน้ำตกไหลผ่านด้วยจะเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ มีห้องเดียว
ห้องเดียวแล้วแล้วอย่างนี้แบบเป็นห้องแอร์หรือห้องพัดลมหรือไง
ถ้าเป็นข้างในจะเป็นห้องแอร์ค่ะ มีอ่างมีแอร์ จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ค่ะ
ต่อคืน
ใช่ค่ะ นอนได้สองท่านค่ะ แต่สามารถเสริมได้
อ๋อแต่คือก็คือรวมอาหารเช้าแล้ว
ใช่ค่ะ รวมอาหารเช้าด้วย
ที่เหลือมันก่อนเร็วโดดลงมาเร็วฮึบ
มันจะโดดแล้วมันจะโดดแล้ว
ฮึบ เอ้ยเอ้ยบินโคตรไกลบินโคตรไกลอ่ะ เฮ้ยทำไมตัวนี้บินไกลเกินหาเป็ดหรือนกเนี่ย
อันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มแกะนะครับ อาข่าฟาร์ม
อาข่าฟาร์ม คนละหนึ่งร้อย
คนละหนึ่งร้อย
ใครเข้าฟรี ไม่มีเลย
ร้อยสิบร้อยสิบเซน
ต่ำกว่าร้อยสิบค่าเข้าหนึ่งร้อยบาท แล้วเขาให้เครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว
สามารถเลือกชาพีชชาไทยหรือว่าชามะนาวได้
อ่า แล้ว แล้วก็เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะ
เจ็ดโมง
แต่เมื่อกี้เขาก็บอกว่าปิดหกโมง <laughs> เขาคงแบบ delay ให้นิดนึง ใช่ แต่ว่าถ้ามาตอนเที่ยงเลยน่าจะไม่ได้นะ แดดมันคงเปรี้ยงมาก จริงๆ เรา plan ว่าเราจะมาตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงครึ่งแต่
ไม่รู้เลย
ไม่มีใครตื่นเลยแต่เราก็เลยมาตอนห้าโมง ใช่ เขาก็เลยบอกว่าปิดหกโมงไง เออ แต่ว่าบรรยากาศดีเลยวิวสวยมาก เหมาะแก่การมาถ่ายรูปและพักผ่อนนะคะ เอาพูดภูมิมอบ
ขอชาพีชที่หนึ่งได้ไหมครับ
ได้ชาพีชแล้วเป็นไง
อืม หวานจัง
แล้วกลิ่นพีชไหมหรือว่าหรือว่ายังไง
กลิ่นพีชกลิ่นพีช
แต่หวานใช่ไหม
อืม หวานมาก
นี่นี่ เออ ให้มันสุภาพหน่อย เออ ให้มันสุภาพหน่อย ไปหิวมาจากไหนเนี่ย
ตายโอ้ตาย
ไปหิวมาจากไหน
ถ้าใครชอบคลิปเชียงราย My Story ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย